เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามประเด็นที่สำคัญสำคัญนะคะ ที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานนี้แล้วก็ข่าวๆรอบๆลีกกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ค่ำคืนแห่งชีวิตกันหน่อยครับนั่นคือนิโคลา วูเซวิชครับของ Orlando Magic ในเกมที่เจอกับ
ค่ะ
Chicago Bulls เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเองครับนั่นคือ 43 แต้มนะครับเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยกดไปถึง
อ่าฮะ
24 แต้มแล้วก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับการ rebound ก็ยังคงยอดเยี่ยมครับทำไปถึง 19 rebound ครับเมื่อวานในโชว์เห็นเลยครับไม่ว่าจะเป็นวงนอกการโพสต์เข้าไปวางนิ่มๆใต้แป้นการหมุนการวาง
อืม อ่าฮะ
step ขาต่างๆเนี่ย เขาแสดงให้เห็นเลยว่าเขาคือกำลังสำคัญนะครับของ Orlando Magic และทำไมเขาเคยเป็นอดีต All Star ซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยทุกคนในทีมรวมไปถึงแฟนๆเนี่ยต่างก็ช่วยกันโหวตครับเพราะเห็นว่านิโคลา
อืม
วูเซวิชเนี่ยมีผลงานที่ดีจริงๆ แล้วก็เหมาะสมกับ All Star อีกครั้งหนึ่งครับพอพูดถึงเกมแห่งชีวิตครับเราไปต่อที่ชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับอีกหนึ่งคนก็คือ rookie draft อันดับ 3 ครับนั่นคือลาเมโรบอลครับแม้ว่าในเกมเมื่อวานเนี่ยพวกเขาจะแพ้ก็ตามเนี่ยแต่ลาเมโรบอลเนี่ยมีผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเองครับในการทำแต้มนะครับนั่นคือ
อืม
34 แต้ม 4 rebound 8 assist ครับการเล่นต่างๆที่มันดูคล่องแคล่วว่องไวมีความสนุกอยู่กับเกมครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์ play ให้กับเพื่อนการยิง 3 คะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มเนี่ยทุกอย่างมันดูคล่องแคล่วแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยไหลลื่นมากๆในเกมเมื่อวานนี้ครับทีมของพวกเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น
อืม
5 ตัวแรกนิดนึงนะครับแม้ว่าเทอร์รี่โรเชียเนี่ยจะกลับมาจากการบาดเจ็บก็ตามเนี่ยแต่ทางโค้ชก็ยังคงให้ลาเมโลบอลเนี่ยยืนเป็นตัวจริงเป็นการแบบ
ค่ะ
3 คนเลยนะครับและดูแล้วเนี่ยครับก็คงยืนเป็นตัวจริงยาวๆต่อไปแล้วเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเดวันเต้แกรมเนี่ยมีการบาดเจ็บที่บริเวณโคนขาหนีบครับคิดว่าอาจจะต้องพักการแข่งขันไปอีกสัก
อืม อืม
2-3 เกมครับลาเมโลบอลก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมต่อเนื่องครับ
ทีนี้เราไปพูดถึง New Orleans Pelicans กันบ้างค่ะ ในฤดูกาลนี้นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไซออนเนี่ยไม่ค่อยร้อนแรง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ ถึงแม้ว่าการยัดห่วงของเขาในฤดูกาลนี้อาจจะดูไม่ค่อยหนักหน่วงนะคะ แต่การทำแต้มวงในของเขาเนี่ยยังคงสุดยอดเช่นเคยค่ะ
จริงครับ
ในชีวิตการเล่น 40 เกมแรกของเขาเนี่ยนะคะ เขาสามารถทำแต้มวงในไปมากถึง 920 แต้มค่ะ และในฤดูกาลนี้ค่ะ เขาคือผู้นำในการทำแต้มวงในหรือว่า point in the paint นะคะที่ 18.1 แต้ม point in the paint เนี่ยค่ะก็คือการทำแต้มวงในค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยัดห่วงการ lay up ค่ะ การทำแต้มอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเขตพื้นที่ 4 นะคะ หรือว่าพื้นที่ 3 วินาทีค่ะ นับบท ในรอบ 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็จะมียานิส อันเทตคุมโปนะคะ ที่ทำสถิติไว้ได้มากที่สุดที่ 17.5 แต้มต่อเกม เรามารอติดตามชมกันค่ะ ว่าในฤดูกาลนี้ไซออนเนี่ยจะสามารถทำได้มากกว่า 17.5 ไหม ถ้าทำได้มากกว่านั้นค่ะเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งทันที
เมื่อวานนี้นะครับไม่ใช่มีแต่เรื่องดีๆนะครับเรื่องแย่ๆก็มีครับ
ค่ะ
และมันเป็นเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นกับราชาทำแต้มในปัจจุบันครับอย่างแบรดลีย์บิลครับปกติแล้วเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยสูงถึง
ค่ะ
34.8 แต้มต่อเกมนะครับแต่เมื่อคืนไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับเจ้าตัวยิง 13 ลูกแรกเนี่ยพลาดหมดเลย
อืม
มันลงลูกสุดท้ายลูก 3 คะแนนเนี่ยเป็น 14 เข้า 1 หรือว่า 7.1% เท่านั้นครับตามธรรมเนียมของ NBA Mania ครับไม่ว่าจะเป็น Bradley Beal เป็นราชาทำแต้มยังไงก็ตามเมื่อไม่ถึง
รู้สึกไม่ดีเลยอะที่เป็นแบรดลีย์บิล
10% ใช่ครับเราขอไว้อาลัยให้กับผลงานแบบนี้ 3 วินาทีครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับเราต้องทำ
เอาจริงๆอะรู้สึกไม่ดีเลยนะคะที่วันนี้ของแบรดลีย์บิลเนี่ยมาถึงได้อย่างไรเนี่ยไม่น่าเชื่อจริงๆ
โอ้ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อจริงๆหายากจริง คนที่โกยแต้มขนาดนี้แต่มีวันดับๆแบบนี้ครับไม่น่าเชื่อครับ
และในส่วนของ Kevin durant ล่ะคะมิเน่มีอะไรมาอัปเดตให้พวกเราฟังบ้าง
ครับคือตามข่าวเมื่อวานนี้ครับ Kevin durant เนี่ยเขาได้มีการพูดคุยมีการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลคนหนึ่งครับและสุดท้ายบุคคลคนนั้นเนี่ยก็มีผลตรวจไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 เป็นบวกหมายความว่าตัวเขาเนี่ยติดเชื้อไวรัสซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยบุคคลคนนั้นเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ของทีมเองเนี่ยแหละครับคล้ายๆกับเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยแบบทำความให้ความสะดวกสบายกับ
อืม
Kevin durant ครับคอยรับส่งคอยดูแลต่างๆเนี่ยและเมื่อวานครับตัวของ
ค่ะ
Kevin durant เนี่ยก็ได้อยู่กับเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยทั้งหมด 3 รอบเลยนะครับ
อืม
รอบแรกคือจากศูนย์ฝึกครับในศูนย์ฝึกซ้อมทีมตัวเองเนี่ยนะครับไปตรวจเชื้อไวรัส
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือรับจากบ้านมาหาตรวจเชื้อไวรัสอีกทีในช่วงบ่ายแล้วก็จากศูนย์ฝึกเนี่ยนะครับมาส่งที่สนามเตรียมตัวทำการแข่งขันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้มีการสวมใส่หน้ากากไม่ได้ใส่แมสนะครับเวลาพูดคุยมีการปฏิสัมพันธ์แต่ด้วยผลตรวจของ
อือฮึ ค่ะ
Kevin durant ครับที่มันออกมาเป็นลบครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายอย่างที่บอกทั้งหมด
อืม
5 ครั้งเนี่ยมันก็เลยทำให้ทาง NBA เนี่ยเขาอนุมัติให้
อือฮึ
Kevin durant เนี่ยสามารถทำการแข่งขันได้หลังจากที่รอผลการตรวจครั้งสุดท้ายของตัว
อือฮึ
Kevin durant เองเนี่ยนะครับพอทำการแข่งขันต่อไปเรื่อยๆครับมันก็มีผลตรวจของบุคคลดังกล่าวเนี่ยแหละครับว่าเขาติดเชื้อไวรัสหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่า Kevin durant ไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันต่อได้เนื่องจากบุคคลที่เขามีปฏิสัมพันธ์เนี่ยมีผลตรวจเป็นบวก
อือฮึ
ซึ่งมันเป็นโควิด -19 โปรโตคอลของ NBA ครับและพอเบ็ดเสร็จสุดท้ายแล้วเนี่ยล่าสุดคือทาง Kevin durant เนี่ยก็ต้องเข้าสู่โควิด
ค่ะ
-19 โปรโตคอลอีก 6 วันหมายความว่าเราจะไม่เห็นอีกนะครับ 3 เกมครับรวมเกมวันนี้ด้วยนั่นคือ
เออ
Philadelphia 76ers Indiana Pacers แล้วก็
ค่ะ
Detroit Pistons ครับ 3 เกมนี้เนี่ยเราจะไม่เห็น Kevin durant แน่นอนและถ้าเกิดในช่วง 6 วันที่อยู่ในโควิด -19 โปรโตคอลนี้เนี่ยนะครับผลตรวจโควิด -19 ของ Kevin durant เนี่ยเป็นลบต่อเนื่องเนี่ยเขาจะสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ในเกมวันที่เจอกับ
อือฮึ อือฮึ
Golden State Warriors ครับนี่ถือว่าเป็นความโชคดีของแฟนๆนะครับยังได้รับชมเกมมันๆครับแต่สำหรับเกมวันนี้เนี่ยที่พวกเขาไม่มีไครีเออร์วิงเนี่ยเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการนิ้วซ้นนะครับนิ้วชี้ที่ข้างขวาเนี่ยซ้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไวรัสโควิด
ค่ะ อะฮะ
-19 ครับและรวมไปถึงทุกคนในทีมครับไม่ว่าจะเป็นทางทีม Brooklyn Nets เอง
อือฮึ
รวมไปถึงทาง Raptors เองเนี่ยเขาก็ได้มีการตรวจเพิ่มเติมนะครับและทุกคนก็เคลียร์ครับว่าไม่มีใครติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ
จากเกมเมื่อวานนี้นะคะสังเกตเห็นหน้า KD เนี่ยเซ็งมากๆเลยนะคะที่ต้องออกไปจากเกมแบบนั้นค่ะแล้วก็ดูแล้วสับสนจริงๆค่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะเรามาอัปเดตข่าวคราวการ
เซ็งมากครับ
trade กันซะหน่อยค่ะ
น่าสนใจมากครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักกีฬาที่เป็นที่รักของทุกคนทั้งโลกในวงการบาสอย่าง Derrick Rose เนี่ยเริ่มมีการขยับแล้วนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมีการตกลงกับทีม Detroit Pistons เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้ครับก่อนเส้นตายการ trade วันที่ 25 มีนาคมนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ตัวเขาทำการ trade แน่นอนครับมีการตกลงพูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาติดตามชมกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไปไหน ตอนนี้เนี่ยมี
อืม
2 ทีมล่าสุดเลยที่ว่ามีข่าวเข้ามานะครับ นั่นคือ New York Knicks แล้วก็
อ่าฮะ
LA Clippers ครับสำหรับ New York Knicks เนี่ยก็จะมีโค้ช Tom thibodou ครับเป็นโค้ชคู่บุญของ Derrick Rose มาตั้งแต่สมัยที่อยู่
ค่ะ
Chicago Bulls คว้า MVP ต่างๆเนี่ยเขาต้องการเอาตัว Derrick Rose ไปใช้งานครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีความผูกพันที่ดีต่อกัน ในขณะที่ทาง LA Clippers เนี่ยเขาก็กำลังมองหา point guard ตัวหลักๆ อีกสักคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ใช้งานได้แบบนี้เนี่ยครับในฤดูกาลนี้เนี่ยแม้ว่าผลงานการทำแต้มเฉลี่ยของ
อืม
Derrick Rose เนี่ยจะตกลงจาก 18.1 ในฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยครับในฤดูกาลที่ผ่านมา
ค่ะ
15 เกมเนี่ยการทำแต้มเฉลี่ยของ Derrick Rose เนี่ยอยู่ที่ 14.1 แต่ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าได้ทีมไหนก็แล้วแต่ที่ได้ตัว
อืม
Derrick Rose ไปใช้งานเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับ 10 กว่าแต้มต่อเกมนี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับในฐานะตัวสำรองแบบนี้เนี่ยเรียกว่าไปปุ๊บใช้งานได้ทันทีเลยประสบการณ์นี่เพียบเรามารอรุ้นกันดีกว่าครับแต่ที่แน่นอนก็คือ
จริงค่ะจริงค่ะอืม
Derrick Rose จะต้องมีการ trade แน่นอนครับก่อนวันที่ 25 มีนาคมนี้ครับ
ตื่นเต้นจริงเลยนะคะ
แน่นอนครับ
อยากจะรู้จริงๆเลยค่ะว่า Derrick Rose เนี่ยจะ trade ไปอยู่ทีมไหนค่ะท้ายสุดนี้ค่ะเราต้องไปมุ่งหน้าสู่แสน sub ค่ะกดไลค์หน่อยนะจ๊ะ
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก NBA ค่ะนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ